ประกันเด็กแพงสำหรับหลาย ๆ คนที่คิดว่าลูกตัวเองจะไม่ป่วยเนาะเด็กทุกคนต้องมีโอกาสป่วยอยู่แล้วค่ะสำหรับแปมนะแปมมองว่าประกันเด็กเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นว่าแพงนะคะ เป็นการวางแผนการเงินหรือเป็นการ save กรณีที่ลูกเราอาจจะเกิดการเจ็บป่วยนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่ไปโรงเรียนค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะก็คือ RSV ระบาดหนักมากนะคะ ในชั้นเรียนของลูกสาวแปมเนี่ยก็คือเขาอ่ะจะต้อง admit นะคะไปนอนที่โรงพยาบาลค่ะว่าถ้าหากว่าเชื้อลงปอดเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ปอดขึ้นฝ้า แล้วก็มีผลกับเด็กในระยะยาว ซึ่งเด็กสมัยนี้นะคะเขามากับอะไรคะฝุ่น PM 2.5 ดังนั้นนะคะการที่เรามีตัวประกันสุขภาพเด็กในความคิดของแปมเองนะ แต่ว่าแม่ๆก็ไปพิจารณาเอาเองค่ะ มันดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ากรณีที่ลูกเราอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือบางคนนะคะ ในการแชร์ข้อมูลของคุณแม่หลาย ๆ คนที่มาแชร์ในแชทในไลน์นะเขาบอกว่าลูกเขาไม่มีไข้เลยค่ะ เขาแค่กระแอมไอแบบแอะนิดหนึ่งนะคะ พอคุณแม่เขามีประกันอยู่แล้วเขาก็พาลูกเขาไปโรงพยาบาล เพื่อที่จะไปเช็คอาการนะคะ พอไปตรวจเชื้อไวรัส 6 สายพันธุ์กับทางโรงพยาบาลก็คือขึ้นนะคะ ติดเป็น RSV นะ บางครั้งนะคะ เด็กบางคนเนี่ยมีไข้สูงมาก ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความกังวลใจว่าลูกเราจะช็อกได้หรือเปล่า เพราะว่าอาการไข้สูงนะ หลาย ๆ คนนะคะอาจจะมองว่าไม่มีความจำเป็นแต่ถ้าวันนั้นนะคะ ลูกของคุณเกิดเจ็บป่วยหรือว่ามีอาการไข้สูงขึ้นมาแม่จะรู้เลยค่ะว่าค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไม่แพงเลย แล้วก็การที่เราเลือกซื้อประกันสุขภาพตั้งแต่วันแรก ๆนะคะ ที่ลูกเกิดมาก็คือโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะรับตั้งแต่ 15 วันขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยเรารีบซื้อเลยค่ะ เพราะว่าการคุ้มครองในส่วนของตัวประกันสุขภาพเด็กก็จะคุ้มครองทุกโรคนะคะใน 15 วันนั้น ถ้าลูกของเราไม่ได้มีอาการที่ป่วยมาแต่กำเนิด หรือไม่ได้มีประวัติสุขภาพอะไรมาก่อนนะคะ ลูกของเราก็จะได้รับการคุ้มครองเต็มที่เลยนะคะ หรือว่าคุณแม่คนไหนงบน้อย เราติดเป็นในส่วนของค่าชดเชยนะคะสำหรับผู้ชำระเบี้ยก็คือคุณแม่เนี่ยติดไปได้นะคะ เพื่อเอามาไว้จ่ายชำระกรณีที่ซื้อเป็นค่าห้องเนี่ยไม่ได้แพงมาก ก็เอาเป็นตัวเงินชดเชยแรกของแม่ไปจ่ายเป็นค่าห้องก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนการเงินเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ตัดสินใจเลือกซื้อประกันสุขภาพไว้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจไว้ด้วยนะคะ หรือว่าคนไหนที่ยังไม่เลือกซื้อก็นำข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปประกอบการตัดสินใจว่าเราสมควรที่จะซื้อวันนี้เลยหรือเปล่าค่ะ